เห็นนกกระแตแต้แวดไหมครับพี่ๆ ระยะที่ผมส่องนะครับ ระยะนั้นพี่ๆสายล่าไม่พลาดแน่นอนนะครับ เส้นเล็งดำคมชัดมากๆนะครับพี่ๆ หน้าเลนใสระดับเพชรดีเลยนะครับผม นี่เลยครับผม ค่าย Visionking ตัวนี้เลยครับพี่เข้าใหม่ล็อตใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ Visionking นะครับ สามขีดเก้าคูณสามสอง aome นะครับตัวนี้นะ เป็นตัวสั้นนะพี่นะไม่ยาวมากนะครับ ตัวจริงสวยมากเลยนะครับ เป็น Visionking แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะพี่นะ เป็นพิเศษเลยนะ เป็นกล้องระบบสปริงนะครับ นี่ เป็นกล้องที่หน้าเลนสามสอง แต่ว่าเต็มเลนมากๆนะครับ เวลาส่องนะ นี่ระยะใช้งานตัวนี้นะครับ ก็ได้ตั้งแต่ ห้า เมตรนะครับ ถึง หนึ่งร้อย เมตร สบายๆนะครับ มีปรับหลาหน้าช่วยด้วยนะพี่นะ ได้ยัน หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรก็ยังได้เลยนะครับ นี่ อ่า เดี๋ยวผมไปรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับพี่ๆ ไปกันเลย Let's go สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับช่อง สไปรท์ เทเลสคอปปิค V.1 นะครับผม วันนี้นะครับน้องจะเอากล้องเทพอีกแบรนด์นะครับ มารีวิวให้พี่ๆดูกันนะครับผม ตัวนี้เคยมีมาแล้วครับ แต่ว่าตอนนั้นของหมดไปนะครับ ลูกค้าถามหากันโหเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ กับเจ้ารุ่นนี้เลยนะครับ Visionking นะครับ สามขีดเก้าคูณสามสอง aome นะครับนะตัวนี้ยอดนิยมมากๆนะครับพี่ๆ นี่นะ คนสายล่านี่ชอบมากๆเลยนะครับ มันสั้นนะ กระทัดรัดพกพาง่ายนะครับ ลุยๆเลยนะครับ ตัวนี้แล้วทนทานสูงเพราะว่าเป็นระบบสปริงดันเฟืองด้วยนะครับ มา เดี๋ยวผมรีวิวของแถมให้ฟังก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวจะไปคุณสมบัติกล้องให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับผม ของแถมนะครับ ก็จะมีฝาครอบเลนหน้าหลังนะครับ เป็นยางยืดนะครับพี่ๆ นี่เห็นไหมครับเป็นฝาครอบเลนยางยืดหน้าหลังนะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดเลนนะครับ มาล็อตใหม่รอบนี้นะครับ ผืนใหญ่นะครับ ผืนใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ นี่นะครับ ผืนใหญ่กางได้อีกนะพี่นะ กางได้อีกนะครับ ผืนใหญ่มากเลย เช็ดได้ทั้งกล้องเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เลนอย่างเดียวนะครับ นี่ แล้วก็สมุดคู่มือนะครับ ขาจับนะครับ เจ้ากล้องตัวนี้จะเป็นคอท่อยี่สิบห้ามิล ก็จะแถมเป็นขาจับคอท่อยี่สิบห้ามิล สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ รางสิบเอ็ดหรือว่ารางยี่สิบ ก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ มีให้เลือกสองขนาดนะครับพี่ๆ แล้วก็นี่เลยครับ ระดับน้ำตั้งกล้อง ไฟฉายคาดหัว ของแถมครบชุดแบบนี้เป็นชุดพร้อมใช้งานเลยนะครับพี่ๆ มาเดี๋ยวเรามารีวิวคุณสมบัติกล้องให้พี่ๆฟังกันนะครับ เจ้ากล้องรุ่นนี้นะครับ ก็ ระยะใช้งานก็นี่นะครับ สามถึงเก้า เท่านะครับผม นี่ สามถึงเก้า เท่า ระยะใช้งานก็ประมาณ ห้า เมตรถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร โดยประมาณนะครับผม นี่ เห็นไหมครับ นี่ แล้วก็มีปรับหลาหน้านะพี่นะ เพิ่มความคมชัดนะ เพิ่มความชัดเจนของกล้องได้อีกนะครับ ปรับหลาหน้านะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่กี่หลา สิบหลานะครับ ห้าหลาป่ะ ห้าหลาจนถึงสองร้อยหลา แล้วก็ไป infinity ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ นี่ แล้วก็เป็นระบบปรับนอกนะครับ ปรับนอกนะครับพี่ๆ นี่ หมุนก่อนนะครับ เราค่อยปรับนะ นี่ครับผม แล้วก็ล็อกเลย นะครับผม ขึ้นลง ซ้ายขวาเป็นปรับนอกนะครับ ปรับนอกนี้นะครับ หมุนคลายออกก่อนนะครับ แล้วก็ปรับ แล้วก็ล็อกเลยนะครับ นี่ พอล็อกแล้วจะแข็งนะครับ หมุนไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีไฟเส้นเล็งนะครับ มีไฟสองสีนะพี่นะ ผมลองเปิดให้ดูไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ นี่เห็นไหมสีเขียว นะครับ ไฟสีเขียว นี่มองข้างดูนะครับ แล้วก็ไฟสีแดงนะครับพี่ๆ นี่เห็นไหมครับ มีไฟสองสีนะครับ เหมาะมากเลยนะครับ กับพี่ๆสายล่านะครับ แล้วก็นี่เป็นกล้องระบบสปริงดันเฟืองด้วยนะครับพี่ๆ ทนทานแรงรีคอยได้สูงมากนะครับ ตัวนี้นะ ไม่แปลกใจนะครับทำไมพี่ๆสายล่าสายเป้นะครับ ชอบกัน นะ ติดได้ทั้งปืนลมปืนลูกกดนะครับ นี่ สบายมากๆนะครับพี่ๆ มีชำระเงินแบบปลายทางนะครับผมใครสนใจก็ตามนี้เลยครับพี่ๆนะ ชื่อเฟซนะครับ เพจ เบอร์โทร แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ นี่ติดต่อน้องมาได้เลยนะครับ เร่งด่วนนะครับ พี่ๆท่านไหนแอดไลน์ แล้วมันส่วนมากไลน์ไม่ค่อยเด้งนะพี่นะ ยังไงโทรมาได้เลยนะ โทรเบอร์น้องมาได้เลย นะครับ พี่ๆท่านไหนเอา ไอ ดี ไลน์ แอดไม่ขึ้นก็เอาเบอร์โทรผมแอดมาได้เลยนะครับ ขึ้นเหมือนกันนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับเจ้า Visionking นะครับ สามขีดเก้าคูณสามสิบสอง aome ไว้ในใจพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง สไปรท์ เทเลสคอปปี ก็ลาไปก่อนแล้วครับพี่ๆ แล้วเจอกันใหม่ครับ